ผมชื่อชัชวัฒน์อินจันทร์ครับ ชื่อเล่นชื่อไม้นะครับ ก็เป็น YSM ของ จันทบุรีครับทำสวนลำไยกับสวนทุเรียน รู้สึกดีมากๆที่ได้มาอบรมด้วยนะครับนี่ก็โดยส่วนตัวผมทำเป็นสวนลำไยเนาะซึ่งข้อมูลวิชาการต่างๆ มันก็จะไม่เหมือนสวนทุเรียน ซึ่งเราก็ต้องแบบมานั่งจับทางว่าเราจะไปทางไหน ซึ่งพอเราได้มาเรียนตรงนี้เราจะได้รู้เลยว่าแบบเราได้ความรู้มากขึ้นได้เข้าใจว่าทุเรียนเป็นยังไงมันต่างกับลำไยที่เราแบบเคยทำมาก่อน ผมประทับใจตั้งแต่แรกเลยที่ให้เอาดินมาตรวจแล้วเราก็จะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยดินของเรามันเป็นยังไงอย่างที่สวนผมในแปลงทุเรียนเนี่ยมันก็จะมีปัญหาว่ามันมีอาการใบไหม้หลังจากที่เราเลี้ยงลูกปีที่แล้ว แต่เราก็คิดว่าเอ้ยมันคงเค็มปุ๋ยแน่นอนเพราะเราใส่ปุ๋ยกันเยอะ แต่พอเรามาอบรมแล้วเขาท่านอาจารย์ให้ตรวจดินด้วยทำให้เรารู้ว่าจริง ๆ แล้วที่เราคิดว่าเค็มปุ๋ยอ่ะมันเกิดจากการขาดปุ๋ยต่างหากเราก็เลยต้องแบบเอาไปสับแก้ไขในส่วนของเราได้ คือจริงๆผมว่าคอร์ส Durian Academy เนี่ยเป็นคอร์สที่ควรจะมีเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าเกษตรกรรุ่นใหม่ที่มาทำสวนทุเรียนบางทีก็จะเหมือนผมอ่ะเคยทำลำไยมาก่อนอะไรเงี้ยเราก็จะหลงทางว่าเราแบบทำถูกทำผิดทุเรียนเนี่ยเป็นต้นไม้ที่อ่อนแอถ้าเราทำผิดไปหรือเราให้ธาตุอาหารที่ผิดเนี่ยต้นเขาก็จะทรุดโทรมแล้วก็ตายได้ครับซึ่งก็เลยมองว่าคอร์สเนี้ยสำคัญมากๆควรจะต้องมีแบบไปเรื่อยๆเลยแหละอะไรอย่างเงี้ย